สวัสดีครับทุกคนก็พบกับตาตวงดูด้าตาต้าดูดวงนะครับในวันนี้เนาะก็จะมาในซีรีส์ที่ว่า A Card a Day นะครับ A Card a Day คืออะไรเอ่ย คือการมันมันคือการ pick a card นะครับ แต่ว่ามันเป็นการ pick a card วันต่อวันเนาะถ้าใครนะครับเปิดมาดูคลิปนี้นะ ในตอนเช้าต้องบอกเลยว่าช่วงเช้าช่วงเที่ยงอะไรเงี้ย ก็จะหมายถึงว่าโอเค ทั้งวันนั้นของคุณนะครับ มาคอยดูกันว่าอิทธิพลของการ์ดที่คุณเลือกขึ้นมาครับที่หลานๆเลือกขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะหรือว่าในบางคนนะครับคือมาดูเอ่อมาดูคลิปนี้ในตอนกลางคืนก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องลองย้อนกลับไปดูว่าเอ้ยตอนกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ประสบพบเจอเหตุการณ์อะไรทำนองนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นอิทธิพลของการ์ดใบนี้หรือเปล่านะครับหรือในบางคนนะต้องบอกก่อนว่ามาเปิดดูตอนกลางคืนเหมือนกัน แต่ว่าใจของเราเนี่ยอยากอธิษฐานให้เป็นของวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาคอยดูกันละกันนะครับว่า A Card a Day เนี่ยจะสนุกแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวคุณตาจะสับไปเลยนะโอ้อันนี้สับยากนิดนึงนะครับ ยังไม่คุ้นมือเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งได้การ์ดมาวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณตาเนี่ยจะทำการกลับหัวให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยเนาะว่ากลับหัวแล้วจริง ๆ นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ น่าต้องสับอย่างนี้แล้วแหละเนาะคุณตาสับอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวทางขออนุญาตสับหลังกล้องแล้วกันนะ ต้องค่อยๆสับด้วยนะ เพราะว่า การ์ดลื่นมาก นะครับ การ์ดเขาลื่นมาก โอเค จะมีไพ่ทั้งหมด สี่ ใบเหมือนเดิมนะ ใบแรกนะครับ ใบแรก จะให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเลือกกันเนาะ ใบที่สองนะครับ ใบที่สอง ใบที่สามนะครับ คุณตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใบนั้นน่ะคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมด สี่ ใบเนี่ย เหตุการณ์วันหนึ่งของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง กองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะ ใบที่สาม และใบที่สี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่านี้เป็น general reading เนาะ เล่นกันสนุกสนุกนะครับ อ่ะคุณตาเงียบสัก ห้า วินาทีเนาะให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกเนาะว่าไพ่เนี่ยเขาจะส่งพลังงานไปถึงเราตรงไหนหรือว่าส่งใบไหนนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนนะจะทำการเลือกการ์ดที่ดึงดูดเราเนี่ยมากที่สุดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยสำหรับคนที่เลือกวายเลือกการ์ดใบแรกนะครับ เลือกการ์ดใบแรกเนาะ เรามาดูกันดีกว่า ฮึบ ใบแรกนะครับที่ขึ้นมาคือ Queens of Emotions เนาะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่ถ้าใครเข้ามาดูในตอนเช้าเนี่ยคือในวันนี้ของเรานะครับ มันจะเป็นวันที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์นำเราหน่อย นะครับ ในตอนในวันนี้เนาะ คือต้องบอกว่ามันจะเป็น feeling เอ่อ feeling นะไม่ใช่ feeling มันจะเป็น feeling แบบว่า วันนี้เราจะ take it แบบอารมณ์มากๆด้วยอารมณ์คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในวันนี้ของเรานะครับ ก็คือว่าในวันนี้เราจะเป็น feeling แบบ ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจ ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ แม้ว่าจะเป็นตัวของเราเองเนี่ย เราทำเนี่ยก็ยังไม่ค่อยถูกใจเลยทำไมถึงยังไม่ค่อยถูกใจล่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราจะมีความคาดหวังกับคนคนอื่นเอ่อคาดหวังกับคนอื่นเนี่ยมากเกินไปเนาะ จนทำให้กลายเป็นว่าใครทำอะไรเนี่ยก็ไม่ดีก็ไม่ได้ก็ไม่ถูกใจเราไปเสียทั้งหมดเลย ในบางครั้งเนาะถ้าเกิดว่าถามเรื่องความรักนะครับ เราอาจจะเจอคนเข้ามาหาเรา แล้วเขาเนี่ยจะเป็น look feeling แบบเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเออแล้วก็ในบางครั้งนะครับที่เปิดขึ้นมานะ ต้องบอกเลยว่าคุณตามอ่านแบบรวมๆอะเนาะภาพรวม คือมันจะเป็น feeling แบบ รักก็ยังไม่ค่อยดีมากนักในวันนี้นะครับ หรือว่าการงานอะไรเนี้ยก็อาจจะเจอคนเนี่ยคอยมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกลั่นแกล้งเราบ้างอะไรงี้หรือในบางทีอะเนาะเราอาจจะทำงานด้วยความแบบไม่เต็มไม่เต็มใจไม่เต็มอารมณ์เท่าไร เพราะว่าอารมณ์เราเนี่ยไม่ค่อยคงที่เท่าไรนะครับในวันนี้เนาะโอเค ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณตาตวงดูด้าตาตาดูดวงด้วยนะจ๊ะ มาดูใบคนที่เอ่อเลือกใบที่ สอง กันเลยนะครับ ใบที่ สอง คือ Six of Voices Six of Voices นะครับ ก็คือ Six of Swords นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในวันนี้ของเราเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะฮะอย่างที่บอกไปในต้นคลิปเนาะใครยังไม่ฟังเดี๋ยวรบกวนไปฟังนิดนึงนะครับ คือมาเปิดต้นคลิปกลางเออไม่ใช่ดิต้นวันกลางวันหรือว่ากลางคืนอย่างเงี้ยก็จะมีแนวให้ดูอะเนาะโอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะจ๊ะ ว่าใบนี้ที่เลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็น Six of Voices คืออะไรเอ่ย คือต้องบอกว่า วันนี้ของเรานะครับคุณตาจะแทนว่าวันนี้เนาะ วันนี้ของเราอ่ะอาจจะเจออุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าอะไรครับ แต่ว่ามันจะเป็น feeling แบบเออเราสามารถผ่านมันไปได้ เราสามารถกำราบมันได้ แล้วก็เรียกว่าการกำราบปัญหาเนี้ยที่ขึ้นมานะครับ ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็น feeling แบบเราอาจจะต้อง step back หนึ่ง step ก่อน ถอยออกมาดูก่อนว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเรานะครับก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปในบางครั้งนะครับ การทำประเพณีทำตามคนอื่นเขาเขาเรียกได้ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเนาะเออถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยปัญหานั้นอาจจะแก้ได้ก็ได้นะครับ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะยังหาทางออกไม่เจอ แต่ว่าในใจของเรานะครับ ก็ทำใจรับกับปัญหาได้บ้างแล้วนะครับ ในช่วงนี้ต้องคอยระวังนิดนึงเนาะว่าอาจจะเป็นการแบบแพ้อากาศเนาะบางทีฝนตกอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางคนจะแพ้เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ก็ได้ต้องคอยระวังก็คอยตรวจเช็คดีๆเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าเราเอ่ออยากรู้ว่าเราจะแพ้เครื่องสำอางหรือเปล่านะครับ ท้องแขนของเราตรงนี้เนาะเปรียบเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามันแบบ sense เรียกว่าอะไรดีอะภาษาไทย ไวอะไวต่อความรู้สึกนะครับ คล้ายๆกับใบหน้าของเราเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยาก test ว่าเครื่องสำอางเนี่ยเราจะแพ้ไหม test ที่ใต้ท้องแขนนะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างในวันนี้นะครับ ในวันนี้คือเราอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าหก หกดาบก็หมายถึงอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีความเศร้าโศกเสียใจอยู่ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราค่อยๆถอยออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพบเจอกับความสุขเองในอนาคตนะจ๊ะ โอเค ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในวันนี้ หมดแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณตาตวงดูด้าตาตาดูดวงด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยนะจ๊ะ โอเค มาดูใบที่ สาม กองที่ สาม กันนะครับ คือ Ace of Voices คือต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในวันนี้เนาะ คุณตาแทนในวันนี้นะ ต้องรบกวนฟังต้นคลิปด้วยนะครับ ว่าการพูดวันนี้ของคุณตาเนี่ยแบ่งออกเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวจะพยายามเขียนไว้ในช่อง description ให้นะจ๊ะ Ace of Voices นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเลิศแล้วก็ดีสำหรับเราเลยในการเริ่มต้นทำงาน หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ ในวันนี้ต้องบอกเลยนะว่า มันจะเป็น feeling แบบ เออ เราได้ลองอะไรใหม่ๆ แต่ว่าการลองอันนี้ของเราอ่ะ คือมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยเนาะ คือมันจะเป็น test ที่ค่อยๆเข้ามาในแต่ละช่วงวันช่วงเวลาอะไรเงี้ย คือบางทีอาจจะได้งานใหม่ขึ้นมา แต่บอกเลยนะครับว่างานใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ขนามือของเราหรอกนะจ๊ะ คือเราเนี่ยมีพลังนะ มีพลังในการฟันฝ่าแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้แล้วนะจ๊ะในตอนนี้คือในบางทีนะใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันกับการที่จะมีคนเข้ามาหาเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเลย เดี๋ยวคุณตาเนี่ยต้องไปใบที่สี่แล้วนะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่คอยติดตามกันมาโดยตลอด อย่าลืมคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าใบสุดท้ายนะครับที่ขึ้นมาคืออะไรเอ่ย ขออนุญาตกลับหัวแป๊บนึง อ่ะโอเค Seven of Materials นะครับ ก็คือ Seven of Pentacles หัวกลับนั่นเองนะจ๊ะ ในวันนี้คุณตาต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อย เหนื่อย คือเราอาจจะมี feeling แบบเหนื่อยขึ้นมา หรือว่าอาจจะได้พบเจอความเหนื่อย เหนื่อยจากอะไรล่ะ คือมันจะเป็นความเซ็งที่แบบว่างานนี้ไม่เสร็จสักทีนึง แล้วก็การบ้านไม่เสร็จสักทีนึง หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราต้องการที่อยากจะให้สำเร็จอะครับ อาจจะไม่เป็นไปดังใจเราเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะช้าไปนิดนึง ซึ่งในวันนี้อาจจะยังไม่สำเร็จ แต่คุณตาต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้ยังมีเสมอนะจ๊ะ เราก็สามารถทำงานให้เสร็จได้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่างานนี้ไม่เป็นไร เสร็จช้าไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้เราเนี่ยมีความรอบคอบ แล้วก็อย่าทำงานลวกๆนะครับ ในการส่งคุณครูหรือว่าส่งเจ้านายเนาะ โอเค แล้วก็ในความรักนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็ได้ที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่า เราจะไม่คบต่อไปแล้วดีอะไรเงี้ย เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ใช้คำไม่ถูกไม่เป็นไร คือเราจะคบต่อไปดีไหมเนาะ หรือในบางทีนะครับ เราอาจจะมีความกังวลว่า เฮ้ย ฉันดีพอสำหรับเขาหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรเนาะ คือในแต่ละวันของแต่ละคนเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันสักทีนะครับ คือมันจะมีอิทธิพลแล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่มา affect หรือว่ามาทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย ส่งผลนะครับ ต่อวันหนึ่งของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นการมองภาพรวมเฉยๆว่าในวันนี้ของเราเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ตัวของเราแล้วว่าจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นแล้วก็เราก็จะสามารถเข้าใจตัวของเราเองได้ แล้วก็จะสามารถ เขาเรียกว่าค่อยๆขจัดความรู้สึกเหล่านั้นออกไปได้นั่นเอง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ pick a card a day นะก็คือหรือว่า daily card นั่นเองนะครับ ก็จะพยายามทำออกมาทุกวันเนาะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เช็คดวงวันต่อวันกันไปเลยนะครับแบบฟรีๆเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คนตาตวงดูด้าตาต้าดูดวงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยจ้า